เมื่อช่วงที่แล้วน้องณัชชาทำผลไม้ที่เตรียมไว้ให้นักแสดงหล่นกระจัดกระจายกลางทาง มาดูกันครับว่าน้องณัชชาจะผ่านสถานการณ์ครั้งนี้ไปได้อย่างไร
ยังไงเนี่ย เก็บเลยเก็บเลยงานเข้าแล้วเนี่ย
งานเข้าเลยต้องทำใหม่ไหมเนี่ย
มือปวดไปหมดแล้วเนี่ย
ทำใหม่เลย
ได้ไงมันเก็บช่วยกันช่วยกัน อย่างนี้ไม่ได้นะคะเราต้องระวังนะคะรู้เปล่า
งานนี้พี่ต่ายใจดีช่วยน้องณัชชาแบบช่วยไปบ่นไปนะครับแต่ก็คงทำให้น้องณัชชารู้สึกดีขึ้นมากเลยล่ะครับ ถึงแม้จะเกิดความผิดพลาดในช่วงแรกแต่น้องณัชชายังคงทำหน้าที่สวัสดิการอย่างไม่ย่อท้อเริ่มด้วยการเสิร์ฟน้ำดื่มให้ป้าแหม่มและกาแฟให้กับลุงหนุ่มผู้กำกับในกองกันก่อนครับ
น่าจะอยู่ห้องสุดท้าย
ห้องไหนคะ
ห้องไหน
ลองเปิดไปดูสิ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเค ใช้แรงงาน
ใช้แรงงานเด็กจะถูกจับไหม
นี่ค่ะ
ตกลงนะ ลุงจะโดนจับไหมลุงกับป้าแหม่มจะโดนจับปะ
ทำไมคะ
ใช้แรงงาน
แหมเรียกว่าใช้แรงงานเด็กเลยแหละครับคงไม่ถึงขนาดนั้นมั้งครับลุงหนุ่ม
แล้วป้าแหม่มจะรับอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่เป็นไรค่ะเอาแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวไปดูเรื่องอาหารมื้อเที่ยงให้ป้าด้วยนะ
เราจะกินอะไร
เออนี่ไงไปดูให้หน่อยว่าเขาซื้ออะไรมายังไง
ค่ะ
ห้องนักแสดง นี่ใครคะ
โอ้โหมาเสิร์ฟวันนี้
เอามาเสิร์ฟพี่ณเดชน์หน่อยเร็วน้ำพี่ณเดชน์อยู่ไหนคะ ไหนเอ่ย
ขอบคุณครับผม หน้าดูหนักมาก ไปลูกไป
ไป
พี่ญาญ่าค่ะ น้ำค่ะ
โอ้โห
พี่ญาญ่า
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าการเป็นสวัสดิการต้องดูแลทุกคนในกองถ่ายละครอย่างทั่วถึงเพราะทุกหน้าที่ในกองถ่ายมีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยแหละครับ
เอาละ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
น้องณัชชาคะ ยังไม่เสร็จเลยค่ะนี่
แหมแหมแหมเกือบจะได้พักเหนื่อยอยู่แล้วเชียวแต่พี่ต่ายให้น้องณัชชาช่วยดูแลพี่ๆจากสีสันบันเทิงที่มารอทำข่าวให้กองละครอีกด้วยจะเป็นสวัสดิการที่ดีก็ต้องดูแลทุกคนให้ทั่วถึงแบบนี้แหละครับน้องณัชชา
ใครสั่งอะไรบ้างคะ
ร้อนปะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วแก้วน้ำแดงเป็นของพี่บีพี่บีคนไหนหนูไปหาตามหาพี่บีเลย
ใช่พี่บีไหมคะ
พี่บีก็คือประชาสัมพันธ์ประจำกองละคร ซึ่งน้องณัชชาไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน แล้วแบบนี้จะหาเจอไหมล่ะครับ
พี่ต่ายช่วยไปหาได้ไหมอ่ะนะ
นี่ค่ะ นี่ไงคะพี่บีอยู่ตรงนี้ค่ะ
พี่บีค่ะนี่ค่ะ
พี่ต่ายให้ไปนั่งพักได้ ให้แค่5 นาทีนะ
ได้มีเวลาพักแค่ 5 นาที แต่น้องณัชชาเกิดสนใจช่วยพับกระดาษสำหรับใช้เป็นอุปกรณ์ประกอบฉากในกองละคร แถมดูจะเพลิดเพลิน จนคงลืมไปนะครับว่ายังต้องช่วยพี่ต่ายเสิร์ฟอาหารมื้อกลางวัน แล้วแบบนี้พี่ต่ายจะว่ายังไงล่ะครับ
น้องณัชชาคะ
ขา
ทำอะไรอยู่คะ
ก็เป็น prop ไหมคะ
กี่โมงแล้วคะ ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ ถึงเวลาแล้วค่ะ
ถึงเวลาอะไรเหรอคะ
พักเที่ยงไงคะป้าแหม่มสั่งว่ายังไงคะ เราจะไปเสิร์ฟหรือยังคะ
อีกแป๊บหนึ่งนะคะ
เร็วๆเลยเร็วๆเลย
แป๊บหนึ่งค่ะ
ตกลงทำ prop หรือทำสวัสดิการเนี่ย เดี๋ยวพี่ต่ายจะไปบอกป้าแหม่มเองว่าพี่ณัชชาไม่เสิร์ฟไปเลย
อยู่ห้องไหนล่ะครับ
ห้องนู่นนู่นมุมนู่นมุมนู่นเลยสุดนู่นนะคะนู่นนู่นนะ
และมื้อกลางวันในวันนี้น้องณัชชาได้รับมอบหมายให้ดูแลอาหารให้กับนักแสดง ซึ่งก็คือพี่ณเดชน์และพี่ญาญ่านั่นเองครับ
มาแล้วจ้า
มาแล้ว
นี่ไงมาจัดเลย
ไหนครับคุณต่ายสอง
พี่เสิร์ฟ เสิร์ฟเลยค่ะ เสิร์ฟเลยวางเลย
เสิร์ฟอะไรคะ
เสิร์ฟข้าววางบนโต๊ะสิ
เสิร์ฟทั้งหมดเลยเหรอคะ
ใช่
หิวมากเลยอ่ะ
นั่นไงเป็นลมแล้วเนี่ยน่ะ
แค่นี้
แค่นี้
โอ้กินข้าวน้อยมากเลย ข้าวเลยนะ
นิดนึงนิดนึงโอเค
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่า งานนี้ทีมงานได้เตรียมโจทย์ทดสอบไว้พริบด้านการเป็นสวัสดิการของน้องณัชชา ด้วยการให้พี่ณเดชน์และพี่ญาญ่าแกล้งสั่งอาหารเครื่องดื่ม นอกเหนือจากที่พี่ต่ายจะเตรียมไว้ให้
ไอ้มันเป็นแกงอ่ะอยู่ข้างล่างอ่ะแม่บ้านเขากำลังทำอยู่นี่ชั้นไหนชั้น10ใช่ไหมนิชาวิ่งลงบันไดไปเอาให้พี่หน่อยลูก
ใช่เพราะว่าลิฟต์พังแล้วมันต้องวิ่งลงไป
งานเข้าเลยทีนี้
งานที่เพื่อยเลย
วิ่งลงไปเอาก็ได้ เพราะว่าลิฟต์น่าจะเสีย
ลิฟต์น่าจะเสีย
ใช่วิ่งลงบันได
น่าจะ
ไม่ได้อยู่ชั้น10อยู่ชั้น6
เอาชั้น6แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวไปลูกไปเฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มันมีแกงแล้วอันนี้ไอ้พี่มีแก้วน้ำอ่ะแก้วน้ำของพี่โดยเฉพาะที่เอาแก้วน้ำที่มาเป็นแก้ว
ของพี่ย่าด้วย ไปหาแก้วน้ำให้พี่ย่า
มีแก้วของตัวเองด้วยเหรอ
มีครับผม
มีแก้วของตัวเอง
เอาแก้วมาด้วย
โอเคไม่
เดี๋ยวพี่นั่งรอ
อย่างหนึ่งขนมหวาน
ขนมหวานมีแล้ว
ใช่ขนมหวานไม่พี่อยากเอาถ้วยอื่นอ่ะไม่อยากได้ถ้วยเนี้ย
อันนี้มันดูแบบไม่รู้ดีน้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งอยู่ไหนอะ
มันไม่น่ากินเลยอ่ะต้องการถ้วยใหม่เดี๋ยวนี้เลยอ่ะ แล้วกระดูกเนี้ยนิชา นี่ ต้มยำมีแต่กระดูกแบบอยากได้หมูอ่ะ
เย็นเชียบเลยอ่ะไปอุ่นให้พี่ด้วย
นะทั้งหมดมีก็คือหนึ่งคือมีแกงนะแล้วก็มีแก้วน้ำของพี่นะแล้วก็ต้มยำหมูอ่ะพี่ไม่เอา
แล้วก็น้ำแข็ง
แล้วก็น้ำแข็งครับ
แล้วก็ไปอุ่นอันนี้ให้พี่ด้วย
โอ้โหงานเข้า
เข้าแล้ว
ดูท่าพี่ณเดชน์และพี่ญาญ่าจะสนุกกับการทดสอบไหวพริบของน้องณัชชาเกินกว่าโจทย์ที่ทีมงานบอกไว้นะครับงานนี้น้องณัชชาจะรับมือไหวหรือไม่ติดตามเอาใจช่วยในช่วงหน้าครับ
ไอ้โต้งและไอ้อันไปไหนกันนะ โอ้ยมึนหัวจังเลย
โอ้ยตายละน้องแพรนอนพักผ่อนก่อนนะคะ